น้อยๆพยายามเข้าอัปปนาสมาธิอยู่เรื่อยๆเด้ เออเราจับเอาอารมณ์แห่งอัปปนาสมาธินั่นแหละ เข้ามาอยู่ ในขณะที่เฮามีชีวิตปกติ เข้าใจว่านี่ เอาความรู้สึกข้างในนั้นซึ่งเป็นความรู้สึกที่บ่มีความรู้สึก เข้าใจ มันเป็นความว่างแม่นบ่ เออพยายามส่งอารมณ์แห่งความว่างนั้น ให้มันมาอยู่ ทั้งๆที่เฮา มีชีวิตปกติใช้ชีวิตปกติ ทั้งๆที่เห็นอยู่ ได้ยินอยู่ทุกอย่างนั่นแหละ ใจเนาะ นั่นเอาโตเอาตัวนั้น เออมามาเข้ากับที่เฮาเห็นจังซี่อยู่ ถ้า ยิ่งส่งได้มากเลยก็ก็ยิ่งไปเร็วๆ นั่นแหละมันเป็นสั่นแหละ ถ้าคนที่บ่เคยเข้าสู่อัปปนาสมาธิใดบ่เคยเป็นผู้มีสติ รู้อยู่เฉยๆรู้ในความว่างอย่างยิ่งว่าง คำว่าว่างนี่มันได้ตั้งแต่ เว้าว่าจังซี่แหละแล้วก็เปรียบเทียบในเนื้อยะหลายๆอย่าง สุญญตาก็แม่น บ่มีหยังเลยในหั้น มีแต่สติรู้ ว่าง อ่าแล้วก็ ดับ สัญญาเวทยิตนิโรธก็คืออันเดียวกันอีกเพราะว่ามันบ่มีหยังเลยในความรู้สึก ความรู้สึกทางร่างกายบ่มีการเห็นต่างๆของโลกของนั่นนี่บ่มีจักอย่างเข้าใจเนาะ ว่าบ่บ่มีหยังเลยได้ในหั้นแต่ผู้ใดเข้าได้แล้วนี่ ถ้าจะเทียบอีกอย่างหนึ่งคือ พ่อ ให้นัยยะได้แค่ว่าคนที่นอนหลับแต่ว่าบ่ฝัน แต่ว่าคนนอนหลับนี่ บ่มีสติ เข้าใจว่าล่ะ บ่ฮู้ว่าแต่ของมีสติเด้ ตื่นขึ้นมาแล้วจังจังเว้าได้เนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาที่เข้าด้วย มีสติ ทุกขณะ มีสติทุกขณะเริ่มตั้งแต่คณิกะสมาธิ เริ่มสิจับคำบริกรรมหรือผู้ผู้บ่จับเลยจับลมเลยก็แล้วแต่ เริ่มรู้เข้าไป ในการ ลมเข้าลมออกรู้รู้เข้ารู้เข้า อาการปิติที่เกิดขึ้นกับร่างกายแบบใดก็สร้าง มันสิบ่นึกคิดไม่ไม่สงสัยเนาะสิบ่สงสัยเลยในอาการปิติทุกอย่าง ทุกอย่างเลยในอาการปิติเข้าใจว่าคำว่าทุกอย่าง เออต่อมานิมิต นิมิตทุกอย่างอีกก็บ่สนใจนี่คือเฮาสิมีสติตลอดเด้อนี่ เออนิมิตทุกอย่างบ่สนใจผีเปรตเทวดาอินทร์พรหมแม้กระทั่งพระพุทธเจ้า บ่สนใจ เฮาสิอยู่กับลมไปนี่สติเด้ รู้สึกตัวพร้อมสติสัพสัมยาร่วมกันเป็นหนึ่งเด้ ไปเรื่อยเรื่อยๆอีหยังสิเกิดขึ้นก็สร้างบ่บ่สนใจที่อยู่ในลมอย่างเดียว อ่าแล้วเฮาสิ ลมของเฮานี่สิคอยสั่นเข้าสั่นเข้าสั่นเข้า นี่นี่คือผู้ผู้มีสติที่ชำนาญแล้วที่เข้าแบบนี้ สั่นเข้าสั่นเข้าสั่นเข้าแม้อาการอึดอัดทางร่างกายคือว่ามันใจสิขาด นะ มันก็บ่ได้สนใจใจสิขาด เพิบทีเดียวนะคือ ว่างสุญญตา <laughs> ว่างอย่างยิ่งว่างหาประมาณบ่ได้ เออเจโตวิมุตติ ก็แม่น นะ นี่เป็นคำ คำที่ สมมุติอันหนึ่งที่เอามาเทียบให้นัยยะซื่อๆเด้ เออนั่นแหละสิเป็นว่าว่างอย่างยิ่งสิเป็นว่างมหาสุญญตาสิเป็น ดับสัญญา ต่างๆนานาถ้าดับสัญญาแล้วเวทนาก็บ่มีตัวเนาะ มันบ่มีหยังไหม นั่นแหละมันบ่มีหยัง เจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตตินี่เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเข้ากันได้ทั้งๆที่เฮาใช้ชีวิตปกตินี่นะ นี่เอาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ไหม เออนั่นแหละ คนที่นั่งสมาธิ มีอาการปิติเกิดขึ้น จึงมีการ ฝึกหัดตัวเองในการปล่อยวางความรู้สึก ความรู้สึกในอาการโยกในอาการสั่นความรู้สึกในอาการปลื้มปิติหรือไห้ความรู้สึกในอาการขนหัวลุกขนคิงลุกความรู้สึก ใน ในความอิ่มเอิบหรือคลุ่มไปทั้งตัวก็ตามนี่ที่เว้าความรู้สึกของอาการปิติที่มันเกิด เรียกว่าแทบที่ทุกอย่างหมดละที่มันคิดออก <laughs> ความรู้สึก ในความปลื้มอิ่มพารณาปิติอิ่ม บอกบ่ถูกเข้าใจว่า อิ่มแล้วสิโยกลึกๆโยกลึกๆอิ่มแต่โยกลึกๆอิ่ม นะนี่ปิติโดยความรู้สึก แต่ว่ามันบ่สนใจสติกับสัมปชัญญะ สิอยู่ในลมเท่านั้นรู้ลมเข้าออก อ่า แล้วก็รู้สึกโตว่ามันเกิดหยังขึ้นในโตเข้าใจว่าล่ะโยกสั่น ต่อมาแม้นอาการนิมิตอันเป็นแสงสว่างสีใดก็แล้วแต่มันจะบ่ออกไปคิดมันจะบ่ออกไปสงสัยมันจะบ่ออกไปให้ค่ามันสิอยู่กับลมอย่างเดียว เข้าใจเนาะ เออแม้นภาพสวรรค์เกิดขึ้นนรกเกิดขึ้นเป็นพระอินทร์พระพรหมเปรตผีพญานงพญานาคหรือสิ่งใดก็ตามเป็นงูรัดเกี่ยวตนโตมั่งเป็น อ่า หลายๆสัตว์ทุกชนิดที่พุ่งเข้ามาหรือการที่ได้ยินเสียงฟันลบล่าขาฟันการได้ยินเสียงสวดมนต์การได้ยินคนบอกกันหนึ่งคนสองคนสามคนหรือทั้งเบิดทั้งมวลคือ ทั้งได้ยินทั้งได้กินทั้งอหย่างต่างๆนานาสารพัดในนิมิตนะ แต่ว่ามันสิบ่สนใจสติสัมปชัญญะสิอยู่นี่อย่างเดียว ความรู้สึกตัวอยู่ในกายคือเก่าสติอยู่นี่คือเก่าจับอยู่ในลมเข้าออกเข้าออกเข้าออก เบิดทุกอย่างสิบ่สนใจ เออนี่คือการฝึกละ ความรู้สึกทั้งหลาย ที่ที่มันเห็น คนเฮาที่สิมีความรู้สึกได้ต้องเกิดจากการคิด นั่นบ่ เออคิดไปแล้วเกิดมีความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจเป็นของคู่กันอยู่แล้วเนาะ แต่เฮาเห็นผีเนี่ยเฮาย้านแสดงว่าบ่พอใจแม่นบ่ล่ะ เออแต่ว่านี่บ่มีความรู้สึกหยังเลย เพราะว่ามันบ่คิดออกสติอยู่นี่สติอยู่รูจมูก เออสัมปชัญญะก็อยู่ในตัวคือเก่านี่แหละฮู้ลมเข้าออกอยู่นี่แค่นี้ เออมัน คือบ่คิดหยังเลยในในสิ่งที่ เลยเลยใส่คำว่าแค่เห็นแค่ได้ยินแค่ได้กลิ่นนะแค่ได้รู้สึกทางกายและแค่ได้ลิ้มรส รสรสรสแห่งธรรมอิ่ม นะ อิ่มเด้ บ่ได้มันออกทางลิ้นนะอิ่ม อิ่มเอิบมากๆอิ่มเฟื่องฟู <laughs> แล้วสติตัวนี้สิประคองอยู่แค่เฉพาะนี่ แม้อาการสุดท้ายสิบีบเข้ามาบีบเข้ามาในรูจมูก คือคนใจสิขาดขนาดนั้นมันยังไม่ให้ค่าและไม่สงสัยเห็นบ่ล่ะ ไม่ให้ค่าไม่สงสัยใดๆทั้งสิ้นอยู่กับลม เราสิเหลือจุดน้อยๆ เด่นดวงอันนึง แล้วก็จะให้ค่าในจุดน้อยๆเด่นดวงอันนั้นอีกนะน้อยๆปึ๊ดไปเลยนี่จังว่างบ่มีหยังเลยบัดนี้บ่มีหยัง มันก็เว้าได้ส่ำนั้นแหละ <laughs> นะทีนี้เอาตัวนั้นเอาอารมณ์นั้น คำว่าอารมณ์ที่จริงบ่มีอารมณ์นะ แต่ว่าเว้าให้นัยยะมันเข้าใจซื่อว่า เฮ็ดจังใดเฮาสิทั้งๆที่เฮามืนตาเบิ่งกันอยู่นี่กินข้าวกินน้ำอยู่นี่ เออ สิร่วมกันเป็นหนึ่งได้ปัญญาวิมุตติกับเจโตวิมุตติ เป็นหนึ่งกันได้นะ นี่แหละก็คำว่า สัญญาเวทยิตนิโรธก็อยู่ในนี่แล้วแต่มันนั่นได้ทั้งๆที่ ทั้งๆที่ไม่ใช่การเข้าฌานไม่ใช่การเข้าอัปปนาแต่เป็นการทรงจ้ะ ทรงสี่ แต่มันถ้าเว้าเรื่องฌานว่าทรงฌานสี่ ถ้าเว้าเรื่องอัปปนาสี่ทรงทรงอัปปนาสมาธิกับปัญญาอยู่ในกันนี่นะ เว้าว่าปัญญาที่จริงละความรู้สึกเด้ ซื่อมันซื่อได้ปัญญานั่น ละความรู้สึกในความพอใจได้ตัวเดียวทั้งเบิดขาดเบิดละ ความพอใจบอกได้ด้วยความรู้สึกแห่งตนมันจะไม่มีความรู้สึก เหลือเฉพาะความรู้สึกทางกายอย่างไร หิวร้อนหนาวคือกันกับคนทั่วไปไข้ป่วยคือกันกับคนทั่วไปเนาะ เออนั่นแหละ เฮ็ดจังใดมันสิเป็นจังซี่ได้นะ <laughs> เออตัวนี้แหละ สิเอิ้นว่าจังใดก็สร้างมัน สิเอิ้นว่าวิมุตติก็สร้างมันซื่อมัน เออซื่อในภาษาโบราณว่าวิมุตติ เออสัญญาเวทยิตนิโรธก็แม่น ถ้าการเข้าฌานปุ๊บจังสิเป็นสมาบัติ จังเรียกว่าสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติแต่ว่าล่ะ เออถ้าอยู่โดยปกติก็สัญญาเวทยิตนิโรธ ก็มันดับสัญญาแล้วมันจะเอาความรู้สึกสุขกับทุกข์หรือพอใจกับบ่พอใจมาจากไสนั่นบ่ล่ะ นั่นแหละวิมุตติ หรือหรือเรียกอย่างหนึ่งบาดนี่ ความคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ว่า ในความคิดนั้นเฮา เฮารู้ความคิด แต่ว่าเฮารู้ความคิด สังขารุเปกขาญาณรู้ รู้ทันความคิดแต่ว่าบ่มีอารมณ์ความรู้สึกในความคิดที่ผุดขึ้น เฮาบ่ได้คิด มันคิดเองเข้าใจบ่ มันสิคิดเองแต่ว่าเฮารู้ และก็บ่มีอารมณ์ความรู้สึกในความคิดนั้น ตามธรรมดาแล้วที่เฮาบ่ทันได้ถึงตัวนี้เนาะ เออถ้าเฮาเห็นคนผู้หนึ่งขึ้นมาปุ๊บแต่เฮาคิดปุ๊บความน่ารักกับความน่าเกลียดที่เกิดขึ้นโลดเนาะ เออแต่ว่านี่บ่มี เออแม้ก็เกิดจากการเห็นนี่บ่มีหยังเลยเห็นบ่ ถึงแม้ว่ามันจะคิด แต่รับรองว่ามันบ่คิดไปในทางเลวดอก มันมันก็คิด แต่เฮาเฮาสิเห็นมันผุดขึ้นมาเอง เลยบอกว่า เฮาเห็นสิ่งที่เฮาคิดแต่เฮาบ่เป็นผู้คิด ที่เฮาบ่เป็นผู้คิดคือไม่ให้ค่า อันนี้คือคือ คือคำเว้าว่าไม่ให้ค่านี่ถ้ามันถึงมองหันแล้วมันสิมันมันสิรู้ความคิดไปซื่อๆ จึงบอกว่า ความคิดนี่เกิดขึ้นได้อยู่เสมอแต่ว่าเหตุจังใด เพราะว่าเฮาเอา เจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติมาร่วมกันแล้ว มันจึงเห็นต่างๆที่เคลื่อนไป ในความคิดเฮาเอง เข้าใจเนาะ เออนอกนั้นบ่จักหยังดอก เอาใจน้อยผู้เดียวล่ะกู <laughs> เบิดดีเอาผู้เดียวนั่นแหละอันนั้นก็ไปฝึกซะก่อนแน่นอนนั่น <laughs> ตั้งแต่นั่งซั่นนี่ก็ กัดแข้วอยู่ <laughs> กึ่งอยู่ว่าซั่น เนาะ แต่ว่าก็ถือว่านั่งนานที่สุดแล้วเด้นี่เนาะ สุดที่สุดในโลกแล้วเด้นี่ <laughs> โอ้ยตั้งแต่เกิดมา <laughs> กูไม่เคยนั่งนานปานนี้คือว่าอีกแล้วเนาะ พยายามฝึก นั่นแหละเห็นไงมันเห็นตอนบ่ทันตายนี่แหละเห็นนิพพานเนาะ เออมันแปลว่านิพพานนั่นแหละ สิชื่อว่านิพพานหรือสิชื่อว่าวิมุตติหรือสิแปลว่า สัญญาเวทยิตนิโรธหรือสิว่าวิมุตติยังสร้างเป็นสมมุติเบิด มันก็เป็นของมันจังสั่นมันสิชื่อว่าตถาก็สร้างมันชื่อสมมุติทั้งเบิดเลย เฮาสิเห็นความคิดมันไหลไปของมันจังสั่นเอง โดยที่เฮาบ่ได้เข้าไปเป็นผู้คิด บ่มีอารมณ์ก็แล้วกันหน้า <coughs> จังว่าหลายๆอย่างที่พยายามนำศัพท์ ที่เฮาอาจจะเห็นในหนังสือหลายอย่างมาร่วมกันให้ทุกคนเข้าใจ สังขารุเปกขาญาณ เออเฮาเห็นความคิดเกิดขึ้นแต่ว่าเห็นเห็นโดยความว่างไหม <laughs> เออ เห็นโดย เห็นว่ามันคิดไปแต่ว่าเฮาบ่มีอารมณ์ในหัน แต่ว่าล่ะเฮาบ่มีอารมณ์ในหัน แต่สิเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งคือเฮาขี่รถมาเห็นสายไฟเสาไฟนั่นแหละ เห็นอยู่เด้ล่ะหังบ่ได้มีความรู้สึกกับมันเนาะ เออ ว่ามันงามก็บ่ว่า ว่ามันย่านก็บ่ว่า เนาะ เสาไฟนั่นน่ะ เออว่าว่ามัน ว่าจังใดก็มันก็บ่ว่าหั่นนะแม่นนึกไปถึงเดี๋ยวนี้ที่เคยประจำสายไฟได้เสาไฟได้หม้องหันหม้องนี้ก็สร้างก็บ่มีความคิดหยังเกิดขึ้นกับกับมันเด้ เนาะ นั่นแหละถ้าเฮ็ดจังซั่นได้เนี่ย นั่นแหละตายได้ก็รู้ตายโลด <laughs> ตายได้ก็ฮู้ลาตายแต่แบบนั้นนะ เนี่ยถ้าผู้ใดมันเป็นจังซั่นแล้วมันให้อยู่ดอกความจริงนั่นน่ะ เนาะ คือไปอาราธนาอยู่เป็นกับเป็นกันนั่น <laughs> รับรองว่าพระใดยังอยู่ดอกมันกี่ขั้นกินข้าวอย่างเงี้ยก็ มันมาฮ้อนมาหนาวมาปวดแขวอยู่หั่นบ่ เออเหลือเฉพาะความรู้สึกทางกายทางใจบ่มี ความรู้สึกทางกายกับความรู้สึกทางใจผู้ใดก็เคยสะอึกสะอื้นไห้เสียใจอยู่นะความรู้สึกอันนั้นนะเนาะ แต่ว่าว่าบัดนี้มันหายไปเองโดยการฝึกของเฮาเองนั่นแหละ มันมันหายไปโดยบ่ต้องเว้า <laughs> เออที่เว้านี่ถ้าบ่เว้ามันก็สื่อสารบ่รู้เรื่อง เลยต้องเว้าเพราะการ เว้านี่มีแต่อุปมาอุปไมยล้วนๆเด้นี่ เข้าใจเนาะ เข้าใจอย่างน้อยผู้เดียวก็สร้างอยู่วะพ่อเอาไปเมื่อ <laughs>